แล้วทรัพย์สมบัติอย่างอื่นไม่ได้เหรอไม่ได้จะเอาอะไรไปนะครับที่บ้านก็ขายไม่ได้เห็นไหมล่ะมันไม่ใช่โฉนดนะครับ จะแบ่งกันก็ไม่ได้มันก็ไม่ใช่โฉนดนะครับนะ ทุกที่ทุกทางลูกหลานก็ไปอยู่หมดแล้ว นะครับจะไปยึดของลูกหลานคืนเหตุผลอะไรที่ไปยึดของคืนนะครับ มีเหตุมีผลไหมมันไม่มีนะครับนะถ้าไม่มีเหตุไม่มีผลนะครับถ้าลูกนะครับไล่พ่อแม่ออกจากบ้านเนี่ยนะครับนั่นมีเหตุมีผลขอคืนได้นะครับฟ้องร้องขอคืนได้ นะครับ นะแต่ทุกวันนี้นะครับก็มีหาเรื่องอย่างนี้นะครับประวัติของตาเขาดูอยู่นี่เห็นไหมนะครับยาก็อย่าให้เขาไปนะครับ นะครับนั่นแหละแค่นั้นนะครับ ถ้าเขาอยากจะด่าก็ให้ยาไปเลยนะครับเขาจะไปแต่หำนะครับหำสองลูกนะครับแค่นี้เหี่ยวไปแล้วมั้งนะครับนะหำเหี่ยวนะครับเอาหำเหี่ยวไปนะครับแค่นั้นใครจะไปทำอะไรใครจะเอาไปอะไรก็แล้วแต่แม่งเธอนะครับให้ไปนะครับ น้าแต่ไปไหนก็ลมมงคลนะก็พ่อแม่ทะเลาะกันนะแต่ไม่เห็นน้าแต่เลยคุณที่มนเราอย่าไปถามถึงเขานะครับเขาจะไปไหนไม่ไปไหนก็ช่างเขาเถอะนะครับ นะครับพ่อแม่ทะเลาะกันเป็นเรื่องของพ่อของแม่นะครับถ้าน้าแต่ไปยืนอยู่แถวนั้นมันจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะไปห้ามพ่อไปผลักอกพ่ออีกพ่อนะครับเห็นน้าแต่มาแล้วนะครับจะไปหาแม่นะครับนะน้าแต่ก็รีบมาขวางไว้เอามือแตะอกนิดเดียวตาชาญหงายท้องตึงเลยนะครับนะตาชาญก็เด้งตัวเองออกก็ปุ้มนะครับเนาะหงายท้องตึงเลยนะครับไอ้หมูตอนก็ไปเล่นอีกแล้วไอ้นะครับไอ้ลูกทรพีนี่นะครับนะครับโอ้ดูมันผลักพ่อมันหงายท้องตึงเลยนะครับเห็นไหมล่ะนั่นแหละนะครับไม่อยู่ก็ดีแล้วนะครับ นะไม่อยู่นั่นก็ดีแล้วก็น้าตายนะครับน้าตายก็อยู่นี่นะครับใครๆพวกนั้นเขาก็อยู่กันหมดนะครับน้าแต่ไม่จำเป็นต้องอยู่นะครับอย่าไปคิดว่าน้าแต่ไม่อยู่เป็นลูกทรพีนะครับอย่าใช้ความคิดแบบนี้นะครับ นั่นแหละนะครับจักรพรรดิว่า อิ้วนะครับจริงๆนะครับเนี่ยเห็นไหมลุงมงคลก็เข้าไปดูมาแล้วคลิปนะครับคลิปนะครับมันออกคลิปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับโอ้ยมีออกมาหลายช่องออกมากันสนั่นหวั่นไหวนะครับลุงต่อยแม่งเลยนะครับนะครับผมไปด้วยนะครับไม่เอานะครับนะครับลุงมงคลจะตามหลังไปวันชัยอยู่ข้างหน้านะครับว่า อิ้วนะครับนะ ไอ้หมูตอนนั้นแหละนะครับตัวเสียมในที่หนึ่งเลยนะครับลุงมงคลนะถูกต้องครับนะมันต้องเอาไอ้หมูตอนออกก่อนทุกอย่างสงบเลยนะครับแล้วไอ้หมูตอนแล้วก็ YouTube นะครับ YouTube ต่างถิ่นนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับเอาออกให้หมดนะครับไม่ว่าหญิงว่าชายนะครับไล่ออกนอกพื้นที่ให้หมดนะครับถ้ามึงอยากอยู่ในไล่ออกนอกอย่ามาถ้าเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านกกอกไม่ได้เลยนะครับเห็นไหมผ่านได้ นะครับนะถ้ามาอาศัยไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ นะครับถ้าเข้ามาในพื้นที่นั้นเดี๋ยวมันก็ยุยงส่งเสริมปลุกปั่นชาวบ้านเขาอีกนะครับห้ามเข้าในบริเวณนั้นเลยนะครับ นะครับ จริงๆนะครับให้นายอำเภอสั่งเลยนะครับบุคคลนี้บุคคลนี้บุคคลนี้นะครับห้ามเข้าในพื้นที่นะครับห้ามเข้าในพื้นที่บริเวณนี้ผ่านได้นะครับมึงจะไปนั่งคุยโกกตูมก็แล้วแต่มึงนะครับมึงจะไปนั่งคุยนะกับหัวสูงก็แล้วแต่มึง นะครับอิ้วนะครับเกมตื้นๆนะครับนะครับไม่เชื่อคอยดูดิไปแอบดูตาชานะคืนนี้ถ้าไลฟ์สดนะครับคนดูขี้หมูขี้หมาอย่างน้อย 2,000 นะครับไม่เชื่อคอยดูนะครับหลังจากไม่กี่วันที่ผ่านมา100 กว่านะครับ200พอๆกับลุงมงคลนี่แหละนะครับหลังจากนั้นนะครับถ้าว่าคืนนี้เป็นไลฟ์สดเมื่อไหร่เนี่ยขึ้นมาเนี่ย 2,000 กว่า 3,000 นะครับไอ้หมูตอนนั้นตัวแรกเลยทั้งกลุ่มนะครับทั้งกลุ่มนะครับทั้งกลุ่มที่อยู่ต่างถิ่นนะครับไล่ออกไปหมดนะครับที่มีนะครับเขียนชื่อไปเลยนะครับบรรทุกไปร้องนะครับเห็นไหมไปร้องเลยนะครับ ขับไล่ YouTube ออกนอกกกอกให้หมดนะครับห้ามเข้าปัญหาจะหมดไปแน่นอนนะครับกบนอกกะลานะครับถูกต้องครับ นั่นแหละลุงมงคลก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับอย่าให้มันอยู่ในพื้นที่ถ้ามันอยู่ในพื้นที่มันเหมือนกับโอ้ยคุณจะไล่เขาได้ยังไงคุณมีเหตุผลอะไรนะครับมันจริงหรือเปล่านะครับคุณไปบอกว่าเขายุยงส่งเสริมเนี่ยนะคุณมีหลักฐานอะไรนะครับเอาคลิปตัวนั้นไปให้เขาดูด้วยนะครับที่มันวางแผนกันถ่ายคลิปด้วยนะครับไอ้เราต้องไปเอานะครับฝ้าบ้านนะครับฝ้าลงสีของไอ้แต่มันนอกนะไอ้นาโน่นะครับในหมู่บ้านเนี่ยเราต้องไปร้องเรียนทุกคนเลยนะครับให้ไปตรวจสอบนะครับนะเห็นไหมนะมันวางแผนกันก่อนนะครับนะ ไปหานะแต่ครับนะว่า นะครับใส่พุทธดีนนะครับ มันไส้นะครับ